ความเจ็บปวดคือครูที่ดีที่สุดในชีวิต ภายใต้การทดลองที่ใจเราเผชิญ เราเรียนรู้ที่จะเข้มแข็ง ทั้งที่มักจะรู้สึกว่าโลกถล่มทลายรอบตัว เมื่อเราสูญเสียบางอย่าง เช่น คนที่รัก การงาน หรือแม้กระทั่งความฝัน ที่จริงเราไม่ได้สูญเสียแค่สิ่งนั้น แต่เรายังรับบทเรียนที่มีค่าที่สุด บางทีการปล่อยวางอาจทำให้เราได้เห็นคุณค่าของชีวิตในรูปแบบใหม่ การเผชิญกับความเจ็บปวดทำให้เราเข้าใจถึงความสำคัญของความรัก ทั้งที่มันอาจจะเลือนลางไปบ้าง สุดท้ายมันจะปลุกให้เราเห็นว่าเราแข็งแกร่งกว่าที่คิด เมื่อเราผ่านช่วงเวลาแห่งความมืดมิดไปได้ คิดดูสิ คนเรามักจะมีแต่ความท้าทาย แต่เมื่อผ่านมันมาได้นั้น เราจะรู้ว่าเราได้เติบโตขึ้น อาจจะไม่เต็มที่ในครั้งแรก แต่เมื่อเราเรียนรู้ที่จะยืนขึ้นใหม่ทุกครั้ง นั่นแหละคือการเติบโตที่แท้จริง เราใช้เวลาแค่2 วินาทีในการพูดคำว่าสู้ต่อไป แต่ความหมายมันกินเวลาแค่ไหนในการทำให้เราก้าวเดินไปข้างหน้า คุณเคยรู้สึกเจ็บปวดและเรียนรู้อะไรจากมันบ้าง แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ได้เลยนะ